ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Turning Point นะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ หก พฤศจิกายนนะคะ พบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ เจนสิริมาค่ะ
ค่ะ พิมพ์พิมพิมลค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะขอหยิบยกเรื่อง อ่า เรื่องว่ามันไม่ใช่เป็นปัญหาของผู้ประกอบการเนาะ
อืม
มันเป็นปัญหาสำหรับหลายๆคนที่บอกว่า
ค่ะ
เออ ตกลงฉันควรจะเป็นเจ้าของบ้าน
เออ
ดีไหม หรือว่าควรจะ อ่า ไปซื้อหรือไปเช่าดีเข้าถึงได้หรือไม่โอ้
เออ ค่ะ
มันมีหลาย หลายประเด็นที่มันเกี่ยวข้อง
ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ
ค่ะ
ทุกข่าวมีเบื้องหลัง ทุกเบื้องหลังมีจุดเปลี่ยน
อ๋อลืม
แล้วก็พูดถึงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ เรื่องของที่อยู่อาศัย
ค่ะ
เพราะว่าถือว่าเป็นปัจจัยสี่ของคนไทยทุกคนนะคะ คุณผู้ชมโตมาเนี่ยเราก็คงพูดถึงปัจจัยสี่ของเราก็คืออะไร
อืม
ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะอาหารอย่างนี้นะคุณผู้ชม
อาหารใช่
แต่ว่าบ้านเนี่ยคือแต่ละคนนะเวลาจะพิจารณาซื้อบ้านแต่ละทีเนี่ยค่ะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าใช้เวลาค่อนข้างที่จะ เยอะและช่วงนี้เนี่ยมีข่าวเหมือนกันที่บอกว่าคนอยากจะซื้อบ้านแต่ว่าไปกู้แล้วก็กู้ไม่ผ่านเหมือนกันเพราะว่าภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนักและที่สำคัญเลยก็คือว่าหนี้ครัวเรือนที่ถือว่าเป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้คนที่ต้องการจะมีบ้านเป็นของตัวเองเนี่ยค่ะไม่สามารถที่จะกู้แล้วก็ซื้อบ้านได้
อือฮึ อืมเหมือนนั่นเลยค่ะ
และที่สำคัญคุณผู้ชมต้องวางแผนในระยะยาวด้วยนะคะว่าเวลาเราจะซื้อบ้านแต่ละทีเนี่ยคือสามสิบปีอะ
ค่ะ อืมสำหรับการผ่อนอืม
ผ่อนกันยาวๆแบบนี้ไหวไหมอะไรอย่างนี้นะ
เออ มีน้อยคนนะคะที่แบบว่าจะมีเงินสดเงินก้อน
อืม
แล้วก็ไปซื้อเลยโดยที่ไม่ต้องผ่อนน่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือน หรือว่าเป็นคนทำมาค้าขายก็ตามเนี่ย ก็พยายามจะสร้าง statement เพื่อที่จะไปกู้
อืม
เราดาวน์ไปบ้าง ผ่อนดาวน์บ้าง แล้วก็ทยอยใช้ไป แล้วมันเป็นหนี้ระยะยาว แต่ก็เรียกว่าลดต้นลดดอก แต่สุดท้ายสิ่งที่หวังคือเราบอกว่าเราจะเป็นเจ้าของ
ค่ะ เออ
อ่า นี่คือทรัพย์สินที่สามารถเป็นมรดกตกทอดไปได้ในอนาคต
อืม
แล้วก็เป็นความมั่นคงในชีวิต แต่ถามคุณผู้ชมว่าตอนนี้ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่หรือเปล่าว่ามันคือความมั่นคงในชีวิตหรือมันเป็นภาระ
อืม เออ
เพราะว่ามันก็มีการตั้งคำถามเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วจริงๆหรอว่าเราอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วก็มาดูแลจะเหนื่อยไปไหมถ้าเกิดว่าแก่แล้วต้องมาคอยดูแลบ้านทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ อืมอืม
หรือมีบ้านอยู่หลายที่แล้วต้องเสียภาษีแพงๆ
อืม
ตกลงว่ามันเป็นภาระหรือมันเป็นสิ่งที่เราต้องการกันแน่อืม
ค่ะบางคนบอกว่ามีบ้านหลายหลังต้องรับผิดชอบหลายอย่างแต่ว่าบางคนก็บอกว่าอยากจะมีบ้านเหมือนกันแต่ว่าก็เข้าไม่ถึงเลยยังไม่มีสักหลังเลยนะคะทีนี้ในภาคอสังหาริมทรัพย์คุณผู้ชมถือว่าเป็นอีกภาคหนึ่งที่มีผลต่อเศรษฐกิจเช่นเดียวกันซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะสะท้อนได้ดีสมมุติว่าคุณผู้ชมถ้าหากว่าคุณผู้ชมซื้อบ้าน
ค่ะ เออยังไม่มีสักหลังใช่ ใช่ ค่ะ
คือคนที่เป็นเจ้าของบ้านจัดสรรคนที่เป็นเจ้าของหมู่บ้านเขาขายบ้านได้ใช่ไหมคะอันนั้นคือเขาก็สามารถทำกำไรแล้วก็สามารถไปคือจัดซื้อจัดจ้างผู้รับเหมาแล้วก็แรงงานก็มีงานทำ
อือฮึ อืม อืม
ขณะเดียวกันคนที่มีบ้านเองเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็อาจจะไปซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์อ่าที่มาใส่ในบ้านของตัวเองอะไรเงี้ยก็ทำให้ธุรกิจที่มันเกี่ยวเนื่องกับเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันขยายตัวตามมาด้วยอะไรเงี้ยก็มีการจัดจ้างแรงงานอะไรตามมานะคะแต่พอมันแผ่วไปปุ๊บเนี่ยมันก็มีปัญหาเช่นเดียวกันทีนี้บ้านเราเนี่ยมันก็มีการไปสำรวจนะคุณผู้ชมบอกว่าคือความต้องการบ้านของคนเนี่ยจริงๆมันก็มีเท่าเดิมแต่ว่าการเข้าถึงบ้านจริงๆการกู้ซื้อจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะซึ่งมันทำให้คนที่จะเข้าถึงบ้านเนี่ยบางทีมันแบบว่าอยากได้แล้วไปดูบ้านเรียบร้อยแล้วยื่นเอกสารแล้วกู้ไม่ผ่านบ้านเนี่ยแทนที่จะเป็นของเรากลับเป็นกลับเป็นของเจ้าของหมู่บ้านยังขายไม่ได้สักทีมันก็เป็นปัญหาเหมือนกัน
อะ อืม ค่ะ เออ อืม อ๋อ ค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าจะให้คุณผู้ชมดูตัวเลขนะมีการนะคะของศูนย์อสังหาริมทรัพย์คุณผู้ชม ศูนย์อสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาไปสำรวจบ้านในกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะคะ ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท เอเจนซี่ ฟอร์ เรียลเอสเตท แอฟแฟร์ หรือว่า เอ อาร์ อี เอ หรือว่า Area เนี่ยค่ะ คือเขาไปสำรวจบอกว่าบ้านว่างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือมีอยู่ที่ หกล้านสามแสนเก้าหมื่น กว่าหน่วย ซึ่งในกรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้นนะแต่บ้านว่างอ่ะคุณผู้ชม
อืม
ไม่มีคนอยู่เนี่ย ก็คือ เจ็ดแสนสามหมื่น กว่าหน่วย หรือว่าคิดเป็น
อือฮึ
สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด
อืม
นี่คือเขาบอกว่ามันเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้น เพราะว่าเขาได้มีการสำรวจเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งมันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชม แล้วอะไรที่ว่างอยู่บ้างอ่ะเขามีการไปสำรวจเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาแบบนี้
อืม
ห้องชุดพักอาศัย ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทาวน์เฮาส์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บ้านเดี่ยว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตึกแถวก็ว่างด้วย สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็บ้านแฝด สามเปอร์เซ็นต์ ห้องชุดที่อยู่อาศัยนี่ก็คืออะไรคอนโดมิเนียม
อืม คอนโด ค่ะ
อพาร์ตเมนต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือบางคนเนี่ย ถ้า ถ้าบอกว่า เฮ้ย ที่อยู่อาศัยมันเหลือ มันว่างเยอะเหรอ
อืม
แสดงว่าความต้องการมันน้อยหรือเปล่า อาจจะมองแบบนั้น มันใช่หรือเปล่า แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ใช่ มันอาจจะเป็นเพราะว่าที่มันเหลือเยอะ โดยเฉพาะคอนโดเนี่ย มันเป็นเพราะว่าราคามันแพงเกินไปหรือเปล่า จนไม่สามารถที่จะมีสิทธิ์เป็นเจ้าของได้
อืม
ใช่หรือไม่ คือคนที่รายได้ไม่ถึงเกณฑ์
อืม
หรือว่าไม่ได้มีรายได้ประจำเนี่ยค่ะ อาจจะหมดสิทธิ์ซื้อ หมดสิทธิ์ไปกู้ เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถเป็นเจ้าของได้ ก็ต้องอาศัยวิธีการเช่า
อืม
มันก็เกิดคำถามกันว่า อ้าว แล้วทำไมถ้าอย่างงั้น เจ้าของโครงการเขาไม่ลดราคาลงมาดีไหม
อืม มันได้เหรอ
แบบลดหั่น หั่นกำไรลงมาสักนิดหนึ่ง เพื่อให้คนสามารถซื้อได้ อะไรเงี้ย อันนี้หมายถึงว่าถ้าในกรณีที่บอกว่า อ่า คือมันอาจจะแบ่งเป็น สอง อย่าง คือ หนึ่ง ตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นเพราะคนมีแล้ว
อืม
คนก็เลยไม่อยากได้
อืม
แต่ประเด็นที่ สอง คือ ใช่เหรอ คนอาจจะยังไม่มีแต่ซื้อไม่ไหว
อืม
แบบนั้นหรือเปล่า
ค่ะ คือข้อมูลจากทางศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ย เขาบอกว่าเขาไปประเมินบ้านว่าง เพราะว่าต้องการจะวัดดูดัชนีต่างๆที่
ค่ะ
มันมีผลต่ออสังหาริมทรัพย์ บ้านว่างที่ว่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปเจอข้อมูลที่น่าสนใจอันนึงคุณพิมพิมลเขาบอกว่าคือเขาเนี่ยไปเอาข้อมูลจากการไฟฟ้า
ค่ะ
คือมันมีข้อมูลว่ามีบ้านว่างที่ไม่มีคนอยู่แล้วเสียค่าไฟเหมือนแบบค่าไฟที่รักษาหม้อเอาไว้อะมันคล้ายๆกับว่ามีคนที่
อ๋อ
เป็นเจ้าของบ้านนั่นแหละ แต่ไม่มีคนไปอยู่
อ้าว
อันนี้ก็เป็นตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
อืม
ว่าเออเขาซื้อเก็งกำไรหรือเปล่า เขาก็เลยเหมือนกับประมาณว่ารักษาแค่หม้อน้ำหม้อไฟเอาไว้แล้วก็ไม่ได้ให้ใครไปอยู่แบบนั้น
อือฮึ
ซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบนี้ก็บอกว่าจริงๆ
อืม
คือมันก็จะส่งผลกระทบกับคนที่ไปเก็งกำไร อาจจะมีปัญหาเรื่องของการจ่ายค่างวดอะไรตามมา แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้มีตัวเลขนั้น ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นบ้านว่างที่ขายไม่ได้เนี่ยมันก็มีอยู่อีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
อา
ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็สะท้อนหรือไม่ว่าคนเนี่ยอยากมีบ้านจริงๆ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะกู้ผ่านแล้วก็เข้าถึงบ้านได้
อืม
การแก้ไขปัญหาเนี่ยเราเห็นการร่วมมือของภาครัฐนะคะที่ผ่านมาเนี่ยบอกว่าใครที่อยากมีบ้านเนี่ยคือไปปรึกษากับธนาคารเลย
ค่ะ อา
แล้วก็ไปดูว่าเส้นทางทางการเงินของตัวเองรายได้รายจ่ายต่างๆเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ธนาคารเขาก็จะแนะนำด้วยนะว่า
อะฮะ
ควรจะทำยังไงระยะเวลาเท่าไหร่คุณถึงจะสามารถเป็นเจ้าเข้าเจ้าของบ้านได้
อืม
ที่ผ่านมาคุณผู้ชมก็จะเห็นนะว่ามีเยอะมากที่รัฐบาลเนี่ยออกแพ็กเกจออกมา อย่างกลไกหนึ่งก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยคือดอกเบี้ยต่ำ
ค่ะ
มีวงเงินออกมาเลย แล้วก็มีคนเข้าไปปรึกษาเยอะมากและรัฐบาลที่ผ่านมาก็มีบ้านเพื่อคนไทยนะคุณพิมพ์ที่ต้องการให้คนเนี่ยเข้าถึงบ้าน
อืม อืม อืมแต่ใน
เออ
ใน ในกลไกของอย่างธนาคารเนี่ยค่ะ เอาจริง ๆ ถึงแม้ว่าจะออกโครงการต่าง ๆ มาเนาะ แต่สุดท้ายปลายทางแล้วมันก็อยู่ที่ศักยภาพของคนที่จะซื้อว่า
อืม
ว่ามันจะมีโอกาสในการผ่อนในอนาคตได้มากน้อยแค่ไหน แล้วสุดท้ายก็จะเหมือนกับว่าถูกปฏิเสธจาก
อืม อืม
การที่มาตรวจศักยภาพเนี่ยแหละ มันก็ทำให้มีปัญหาขึ้นมา
อืม
ทีนี้อย่างที่คุณสิริมาบอกว่า เออ จำนวนของยูนิตที่ว่างอยู่เนี่ยมันยังมีเยอะเนาะ
อืม
แล้วรัฐบาลเนี่ย รัฐบาลต้องบอกว่ารัฐบาลชุดที่ผ่านมา ก็คือรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์อะค่ะ
ค่ะ
ที่เปิดโครงการบ้านเพื่อคนไทยไปเมื่อตอนสักต้นปีอะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี่แหละ และทีเนี้ยตรงนั้นน่ะคือการเพิ่มการเข้าถึงบ้านด้วยการเพิ่ม supply เข้ามา เพิ่มจำนวนของยูนิตเข้ามา แต่ใช้พื้นที่ของที่ราชพัสดุใช่ไหมคะ
อืม
ให้ที่มันมีศักยภาพอย่างเงี้ย อ่ะ เพิ่มเข้ามา วิธีนี้ที่จริงก็เป็น question เหมือนกัน แต่ถ้าในมุมของคนที่อยากจะเข้าถึงอ่ะ เขาก็คงอยากได้ เพราะว่าทำเลหลายจุดไม่ ไม่ได้ขี้เหร่เลยใช่ไหมคะ คืออย่างที่เขายกตัวอย่างก่อนหน้านี้บางซื่ออย่างเงี้ย
อืม อ่า
อ่า ทีนี้มันพอมันมาถึง ถึงรัฐบาลเนี้ย มันก็มีคำถามว่าไปต่อไหม
อืมแต่ก็ไม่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 แน่ใจว่าคนที่ไปจองบ้านไว้เนี่ยคือมีความชัดเจนหรือยัง
ล่าสุด อ่า อ่า มีคน มีคนที่เขาไปลงชื่อเอาไว้อะ
อืม
สองแสน กว่าคน
ค่ะ
แล้วก็จะจับ ตอนแรกจะจับสลากประมาณ ห้าพัน ยูนิตใช่ไหมคะ ล่าสุดคุณพิพัฒน์ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้เองบอกว่า
อืม
อ่า เดี๋ยวขอคิดอีกนิดนึง คือก่อนหน้านี้ไม่มีการพูดถึงเลยแม้แต่น้อย แต่ล่าสุดคุณพิพัฒน์รัฐมนตรีคมนาคมเนาะเป็นรองนายกด้วยตอนนี้บอกว่าเอ่อเดี๋ยวจะให้ทางการรถไฟเนี่ยเขาให้ข้อมูลมาอีกที คือการรถไฟเขาเป็นเจ้าของโปรเจกต์นะคะ
เจ้าของที่
อ่ะแล้วทีนี้ก็จะมาดูกันอีกทีว่าเราจะเดินหน้าต่อกันอย่างไร เพราะตอนนี้ก็จ่ออยู่ว่าการจับฉลากจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไร อันไหนที่บอกว่าเป็นประโยชน์เนี่ยก็อาจจะทำอาจจะทำต่ออาจจะนะ
อืม
นี่คือขอดูข้อมูลก่อน แล้วก็อาจจะไม่ได้ขวาง เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับจุดประกายความหวังขึ้นมาว่าเออโครงการนี้มันมีโอกาส เริ่มเห็นละ เริ่มเห็นแววแล้วว่าอาจจะไปต่อได้หรือไม่ เพราะว่าทุกอย่างมันพร้อมแล้วไง
อืม
งบประมาณอะไรมันลงไปแล้ว เรื่องของของการโปรโมท เรื่องของที่ดิน เรื่องของการทำอีไอเออ่า
แบบบ้านก็ออกมาแล้วนะ
แบบบ้านมัน โอ้โห มันเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่ามันสวยขนาดไหนนะคะ
ค่ะ
ตอนเปิดตัวโครงการที่ เอ่อ ที่อะไรนะ
ที่สถานีกลางบางซื่อ
ใช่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 ไปเห็นตัวอย่างมาแล้วก็แบบน่าอยู่ทีเดียว
อืม ค่ะ เนี่ยคุณผู้ชม
เออ
คือเราพูดถึงอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราจะต้องการสื่อสารกับคุณผู้ชมนะคะ ว่าคุณผู้ชมคิดว่าบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยมันมีความจำเป็นในช่วงเวลาแบบนี้ คือมากน้อยขนาดไหนหรือว่ามันเป็นภาระจริงๆ ทีนี้บ้านว่างก็ส่วนหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็มีบ้านเพื่อคนไทยที่จ่อที่จะสานต่ออีกเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมมองว่าคือการ
อ่า
balance หรือว่าคือการทำให้คนมีบ้านจริงๆเนี่ยมันควรที่จะเอาบ้านทั้งประเทศเนี่ยมารวมกันอันไหนที่ขายไม่ได้ก็ลองมาดูนะคะ ว่าที่ขายไม่ได้เนี่ยจะถืออยู่อย่างนั้นไหม
อือฮึ
หรือว่าจะทำยังไงดีให้คนที่มีความต้องการบ้านเนี่ยสามารถที่จะไปครอบครองได้หรืออาจจะต้องแบบทำบ้านมาใหม่เป็นทางเลือกใหม่แบบบ้านเพื่อคนไทยแบบนี้เป็นโปรโมชั่นแบบนี้เพื่อให้คนที่แบบว่า
ไม่ อืม อืม
คือกู้บ้านยากมากอะไรอย่างเงี้ยไปไปสามารถเข้าถึงได้อย่างนี้นะคะ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาบอกว่าในในส่วนของบ้านที่มันว่างๆอยู่อะแทนที่จะปล่อยให้มันว่างอะค่ะแล้วมันก็เสื่อมโทรมไปอะมันอาจจะมีทางออกทางอื่นๆไหมอย่างเช่นเจ้าของโครงการบอกว่าโอ้โหประชาสัมพันธ์ขายยากซะจริงๆบางคนที่บอกว่าทิ้งบ้านไว้สร้างบ้านไว้ตั้งนานแล้วมันไม่สามารถขายได้มันก็เสื่อมโทรมใช่ไหมคะ
ใช่ อืม อือฮึ
เจ้าของโครงการเนี่ยเอามาเช่าดีไหมเอามาให้เช่าดีไหมเพราะว่าคือถ้าเอามาให้เช่าปุ๊บเนี่ยแปลว่าทรัพย์สินของคุณมันก็สามารถได้ใช้ประโยชน์ด้วยแทนที่จะไปปล่อยว่างๆแบบนั้นแล้วก็ทำให้คนที่ต้องการบ้านเนี่ยสามารถที่จะไปเข้าอยู่ได้ซึ่งจริงๆคือตอนนี้เขาบอกว่าคนที่เป็น
เออ อืม
Gen Z เนี่ยมีแนวคิดในลักษณะแบบนี้แล้วนะ
อืม
เพราะว่าไม่อยากจะซื้อบ้านแล้วก็โอ้โหถือครองไปนานๆเพราะว่า Gen Z เขามองว่าเนี่ยมันคือภาระของเขา
อืม ยกตัวอย่างไหม
อืม
ยกตัวอย่าง อย่างเช่น ถ้า ถ้าอยู่คอนโดมิเนียมเนี่ย ซื้อหนึ่ง
เออ
ยูนิตอะ แต่ละปีอะค่ะ ค่าใช้จ่ายมันมีอะไรบ้าง คือนอกจากที่เราจะต้องไป ไปผ่อนเป็นรายเดือน รายงวด หรือทำกระบวนการเกี่ยวกับการกู้
อืม
การเช่าซื้อกับทางธนาคารแล้วเนี่ยเนาะ มันต้องมีอะไร ค่าน้ำค่าไฟเนี่ย บางทีก็คิดอัตราที่ไม่ได้ปกตินะ
ส่วนกลาง
ใช่ ไหนมีค่าส่วนกลาง แล้วเรื่องของการบำรุงรักษาอะค่ะ คือหมายถึงว่าในห้องของเรามันเป็นกรรมสิทธิ์ของเราเนาะ ถ้ามันมีซ่อมแซม
อืม
หรืออย่างเช่น วอลเปเปอร์ หรืออะไรเงี้ย มันจุกจิกมากเลย หรือถ้าเวลาที่จะไป พื้นอย่างเงี้ย เวลาทำอย่างเงี้ย คือโดนมากับตัวเองเหมือนกัน
เออ
ก็เสียไปหลายหมื่นเลย ถ้าจะทำที ถึง ถึงแม้ว่าจะเป็นยูนิตเล็กๆ ห้องแค่ไม่กี่ตารางเมตรเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วมันจะต้องค่าส่วนกลางเนี่ย มันขยับขึ้นแล้วแต่มติของที่ประชุม และก็นิติบุคคลด้วยเนาะ ที่เขาจะเสนอแต่ละปีว่าจะขยับเป็นเท่าไหร่ อย่าง อย่างบางที่เนี่ยตารางเมตรเท่าไหร่
อืม
ห้าสิบ กว่าบาท
มันขึ้นอยู่กับทำเลด้วย คือถ้าทำเลดีๆ
เออ
ตารางเมตรหนึ่งก็แพง
ปีนึงอ่ะเสียแบบเป็นหมื่นอ่ะเป็นหลายๆหมื่นก็มี
เออ มันยังไม่ใช่แค่นี้นะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยบางคนบอกว่าต้องไปจ่ายค่าเก็บขยะด้วย
เออ เออเพิ่มมาอีก
มันคือมันค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นตามมาเยอะมากนะคะ มันเลยทำให้คนที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ย เจนหลังๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะครอบครองบ้านมากขึ้น พอไม่ได้ครอบครองบ้านมากขึ้น
อืม
ไม่ต้องการบ้านมากขึ้นเนี่ยคุณผู้ชม บ้านว่างมันก็เลยมีเยอะหรือเปล่า
ใช่ เป็นไปได้นะคะ
เออ
คือรู้สึกว่าสามารถเปลี่ยนที่อยู่ได้บ่อยๆด้วย ถ้าวันนี้ฉันอยากจะอยู่ในทำเลนี้ สมมุติว่าเป็นคอนโดมิเนียมเนี่ย ก็วันนี้อยากจะเห็นวิวบางซื่อ
อืม
วันต่อไปอยากจะไปอยู่สุขุมวิทในเมืองเลย วัน ไม่ใช่วันสิ เดือนหน้าอยากจะไปอยู่สุขุมวิทในเมืองเลย
เออ
หรือว่าเอาฉันขอออกไปทางบางจากไกลๆหน่อย ออกนอกชานเมืองหน่อย หรือวันนี้จะย้ายไปอยู่ปทุมอ่ะก็ย้ายที่ทำงานเออ
เปลี่ยนทำเล เออเปลี่ยนที่ทำงาน เออ
มันก็สะดวกดีกับการเช่าแล้วเป็นสัญญาเช่าสมมติว่า หก เดือน สาม เดือน หรืออะไรก็มันก็สามารถทำ ทำกับเจ้าของห้องได้ แบบนั้นมันจะดีหรือไม่ คือเข้ากับวิถีชีวิต คือมันก็มีแนวคิดจากทางนักวิชาการของ ทีดี
ค่ะ
อาร์ ไอ นะคะ ดอกเตอร์รณฤทธิ์พิศลยบุตรเหมือนกัน ที่ดอกเตอร์บอกว่าพยายาม present เรื่องนี้มาหลายต่อหลายครั้งแล้วเนาะว่าจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับบ้านว่างเนี่ย คือยูนิตเหลือขายด้วยอะ ยูนิตเหลือขายส่วนหนึ่งหรือบ้านที่ซื้อมาแล้วแต่ไม่มีคนพักอาศัยเพื่อมาทำประโยชน์เป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่แล้วเนี่ย
อืม อืม
ให้มัน ให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมานะคะ มันจะมีประโยชน์ทางเศรษฐกิจด้วยเนาะ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันรกร้างว่างเปล่าไป หรือว่าให้มันทรุดโทรมไป อาจารย์ก็เสนอบอกว่าเอามันมาแปลงเป็นการเช่าดีไหมแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเรื่องของการเช่าเนี่ย
อืม
มันอาจจะมีรายละเอียดที่กฎหมายปัจจุบันมันไม่ได้เอื้อสักเท่าไหร่ อย่างเช่น พรบอาคารชุด
อืม
มันอาจจะพูดเรื่องของสิทธิ์การครอบครองหรือว่าการเป็นเจ้าของในการจะไปทำอะไรกับห้องอะ แต่ถ้าเกิดว่าเช่าอะ ไม่รู้ว่าจะต้องออกกฎหมายเฉพาะมาหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราเช่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะอยู่วันสองวันนะคะ บางคนเนี่ยเช่าหมายถึงว่าไม่ได้อยากเป็นเจ้าของหรอก แต่อยากเช่าย วๆ อย่างเช่นตอนที่เราสูงวัยหรืออะไรเงี้ยเนาะอาจจะอยากอยู่
อืม
สามสิบ ปี คือส่วนหนึ่งก็คือมีที่อยู่อาศัยเป็นความมั่นคงของตัวเองด้วย
ค่ะ
แต่อาจจะไม่ได้คิดว่าเราจะต้องสืบทอดให้ทายาทหรือเปล่า เพราะบางคนก็ไม่ได้มีลูก อ่าก็อยู่คนเดียวหรืออะไรเงี้ย
อืม
เออตรงเนี้ยมันจะมีช่องทางในแบบไหนได้บ้างที่ให้คนสามารถเข้าอยู่อาศัยได้
ค่ะ
แล้วก็มีความสบายอกสบายใจเนาะว่าเรามีที่อยู่อาศัยแน่นอน
อืม
แต่เราไม่ต้องมารับผิดชอบให้มันเป็นภาระ ไม่ต้องมาดูแล เป็นมีความเป็นกรรมสิทธิ์ ต้องมาโอน มาเสียค่าโอน ต้องมาอะไรเงี้ย เออ ตรงเนี้ย
อืม
มันจะทำได้กี่มากน้อยยังไง
อืม
ลองฟัง ลองฟังเสียงอาจารย์ มีสัมภาษณ์สั้นๆนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้นะคะ
ถ้าภาครัฐทำเป็น national agenda นะครับ ให้ข้อมูลตรงนี้แล้วก็ออกกฎหมายมาช่วยคุ้มครอง และจะให้ดีมันก็ต้องมีธุรกิจเกี่ยวเนื่อง ซึ่งผมคิดว่ามันจะตามมาเองนะ เช่นธุรกิจช่วยตรวจสอบธุรกิจเก็บอ่าค่าเช่าอย่างเงี้ย ธุรกิจประกันความเสี่ยงต่างๆ จากสัญญาพวกนี้ถ้ามันตามมาเนี่ย มันก็จะยิ่งเกิดตรงนี้ได้มากขึ้น คือปัจจุบันมันทำได้อยู่แล้วครับ แต่ผมเข้าใจว่ามันไม่มันไม่ effective ครับ
อืม
อืม
จริงๆ คือมันก็อย่างที่ที่อาจารย์บอกคือมันมันไม่ effective ก็คือว่ามันยังไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะคะ จริงๆทำได้อย่างเช่น เจ้าของโครงการเขาทำได้เองอยู่แล้วแหละ
เออมีนะมีนะมีบางมีบางยี่ห้อที่
ถูกไหมคุณพิมพ์ มีไหม เออ
ที่เริ่มทำมาแล้ว คือหมายถึงว่าสร้าง สร้างโครงการมาใหม่ แต่เน้นให้มาเช่าระยะยาว
เออ
ไม่ได้ขายขาดว่างั้นเออ
เออ ค่ะ
มีค่ะ
คือถ้ามันเป็นแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้คนแบบว่ามีที่อยู่อาศัยของตัวเองเนี่ยคือมันดูอยู่แล้วมันอยู่มาแล้วมันผูกพันใช่ไหมคะบางคนอาจจะบอกว่าคือคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้มีลูกมีหลานไง
อา อา
ซึ่งเวลาเขาอยู่ไปเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าสมบัติพัสถานบ้านที่เขาผ่อนอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเขาจะไปมอบให้ใคร
อะฮะ
ดังนั้นคือถ้านับอายุของตัวเองแล้วเนี่ยอะคือสมมุติว่าอะบางคนอาจจะบอกว่ามีบ้านสักตอนอายุสามสิบหรือว่าไปเช่าบ้านสักตอนอายุสามสิบนับไปคือเช่าระยะยาวสามสิบปีนั่นแปลว่าคือเราเกษียณพอดี
อืม เออ อะฮะ
พอเราเกษียณพอดีปุ๊บเนี่ยบางทีแบบเราดูแลตัวเองได้ไม่ดีพอเราอาจจะแบบว่าเฟดตัวเองออกจากบ้านที่เคยอยู่เนี่ยไม่เช่าต่อและปีที่สามสิบเอ็ดอ่ะเอาเงินที่จะเช่าบ้านเนี่ยไปจ่ายเป็นแบบบ้านพักคนชราดีไหม
อะฮะ เออ Nursing Home ไหมอืม
เออ nursing home ดีไหมเพราะว่าคือมันแบบแนวคิดของคนยุคหลังๆเนี่ยเขาก็อาจจะแบบเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะคุณผู้ชมเพราะว่าคือพอไม่มีลูกไม่มีหลานปุ๊บเนี่ยเราจะเอาสมบัตินี้ให้ใครล่ะ
อืม อืม ใช่
ดังนั้นก็คือก็อาจจะเปลี่ยนแนวคิดเป็นเหมือนกับจากการที่ซื้อบ้านเป็นของตัวเองเนี่ยเปลี่ยนเป็นเช่าบ้านระยะยาวดีไหมซึ่งเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยมันน่าจะเห็นเทรนด์แบบเนี้ยเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ธุรกิจอื่นๆอย่างเช่นธุรกิจรถยนต์เขาก็ทำแบบนี้แล้วนะ
อือฮึ อืมอืมใช
อย่างรถยนต์เนี่ยคือก็ก็เช่าแหละไม่ได้ซื้อแหละเพราะว่าบางคนบอกว่าคือพอซื้อมาปุ๊บเนี่ยคือมันก็เป็นภาระ
่ๆๆมีบางยี่ห้ออะฮะ อืมทุกอย่างเลยประกันเนี่ย
ภาษีเอ่ยรถ คือยางเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนกับมีธุรกิจที่มัน
อืม
มันมันมีความแบบคือสอดคล้องกับความต้องการของคนในตอนเนี้ย
จ่ายแล้วจบใช่ไหม ถ้าอย่างรถยนต์เนี่ย
อ่าจ่ายแล้วจบใช่
จ่ายแล้วก็คือว่าเราไม่ต้องไปดูแลอะไร
คือแบบเช่าเป็นรายเดือนเลยไม่ต้องดูแลอะไรเลย
อะฮะ พอปีหนึ่งเราอยากเปลี่ยนรุ่น
ใช่เปลี่ยนรุ่น
ทำได้
อยากลองไปเปลี่ยนเป็นใช้รถไฟฟ้าอ่าเราก็จ่ายแล้วบางทีแบบบางบริษัทเนี่ยคุณผู้ชมเขาให้เช่าแบบนี้นะคะ
คล้าย ๆกันอืม ค่ะ
ถ้าใช้เยอะก็จ่ายเยอะถ้าใช้น้อยก็จ่ายน้อยคือ
อืม อืม
ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้รถของเราด้วย
อ
ดังนั้นืมันก็จะเห็นว่าคือเทรนด์ธุรกิจเนี่ยหลายๆธุรกิจเนี่ยพยายามที่จะออกแบบแล้วก็ตอบโจทย์คนในยุคปัจจุบันมากขึ้นซึ่งรวมถึงอสังหาริมทรัพย์ด้วยไง
ม อืม เออ เนี่ย
ใช่ไหม
อย่าง อย่างแนวคิดของดอกเตอร์รณฤทธิ์ก็บอกว่า อย่างบ้านเพื่อคนไทย
ค่ะ
อย่างเงี้ย จะไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไร
อืม
เพราะว่าจริง ๆ แล้ว ซัปพลาย ในตลาดอะมันล้นอยู่แล้ว
อา
คือภาคเอกชนน่ะเขาทำ ทำกันเป็นธุรกิจอยู่แล้ว
อืม
มันเรื่องอะไรของรัฐบาลที่จะต้องไปเพิ่มจำนวนที่อยู่อาศัยเข้าไปอีก
ยูนิต
ทั้งที่ของเดิมอะมันยังระบายไม่หมดเลย
อืม
ยิ่งไปเพิ่มก็เหมือนไปแย่งตลาดเอกชนน่ะ ไปทำตลาดแข่งกัน
อืม อืม
น่าจะมาเป็นตัวกลางมากกว่า อาจจะเป็นหน่วยงานกลางที่จะมา matching ระหว่างบ้านว่าง
อืม
กับคนที่ต้องการที่อยู่อาศัย ให้เขามาเช่ากัน แต่มาหากลไกในแบบไหน แล้วก็มา ส มาร่างสัญญา มาทำสัญญา แล้วก็ เอ่อ กำหนดกติกาว่า ควรจะเช่าได้อย่างไร ใครที่
อืม
อ่า การดูแลความสะอาดเป็นหน้าที่ของใคร
อา
การ อ่า จัดการในส่วนนั้นส่วนนี้ แล้วก็คนเช่าเนี่ยเขาจะต้องจ่ายอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ย มันต้องการคนมาเคลียร์ตรงกลางตรงนี้มากกว่าอืม
อืมจริงๆมันอาจจะต้องมีโมเดลอะไรบางอย่างที่แบบว่าทำขึ้นมาแล้วให้เห็นภาพว่าอ๋อทำแล้วเนี่ยมันมีในลักษณะแบบนี้คือสมมุติว่าถ้าเช่าระยะยาวสามสิบปีเนี่ยสิบปีผ่านไปแล้วเนี่ยค่ะจะต้องมีการบูรณะจัดการหรือว่า maintenance บ้านอะไรอย่างเงี้ยมันต้องจ่ายเป็น
ค่ะ อืม
bubble ไหม bubble ไหมหรือว่าทางเจ้าของโครงการเป็นคนออกหรือว่าสิบปีถัดมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม
เออ ๆ อืม
ซึ่งซึ่งถ้าหากว่ามันมีโมเดลตรงนี้ออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้ทั้งคนที่เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่มีแบบว่าหน่วยยูนิตที่อยู่อาศัยเยอะๆอยู่ในมือเนี่ยพอจะมองเห็นภาพออกว่าควรจะเอาไปต่อยอดทำอะไรได้บ้างหรือว่าคนที่ต้องการกู้บ้านจริงๆมีบ้านเป็นของตัวเองจริงๆอาจจะเปลี่ยนแนวคิดว่าจากที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของถือโฉนดของตัวเองเนี่ยกลายมาเป็นเหมือนกับประมาณว่าไปเช่าอยู่ก็พอจะรับได้แล้วก็อยู่ได้หรือเปล่า
อืม เออ อืม
อืม
มันจะมีกลไกหนึ่งนะที่มากดดันด้วยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ไม่รู้คุณผู้ชมเห็นด้วยหรือเปล่านะ นั่นก็คือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
ใช่
คือถ้าเกิดว่ารัฐบาลเนี่ยใช้กลไกตัวนี้ ด้วยการเก็บภาษีในอัตราที่เคยกำหนดเอาไว้อะค่ะ มันอาจจะมีหลายคนเนี่ยเปลี่ยนใจไม่อยากเป็นเจ้าของแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของหลาย ๆ ที่ยิ่งเป็นเยอะหรือว่า เอ่อ ที่ดินอยู่ในจุดที่แบบราคาแพง ราคาประเมินแพง ก็ถูกเรียกเก็บแพง เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นภาระ คือส่วนหนึ่งรัฐบาลได้เงินตรงนี้มาเป็นรายได้ด้วย แล้วก็เอามาเป็นกลไกที่จะทำให้ อ่า ตัวความต้องการที่อยู่อาศัยกับสิ่งที่มันเหลือขายหรืออะไรเงี้ย มันสามารถมา
อืม
สร้างสมดุลกันได้ด้วย มันก็อาจจะทำให้บางคนคิดเหมือนกันนะ
อืม
ไม่ใช่ว่ายกเว้นเหมือนปัจจุบันนี้นะ
อา
ยกเว้นจนแทบไม่เก็บแบบเนี้ยค่ะ
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคุณผู้ชม
เออ
ซึ่งคือเรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ยดิฉันเชื่อว่าในระยะอันใกล้เนี้ยเราน่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่มันน่าจะเข้ายุคเข้าสมัยมากขึ้นเพราะว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะมีแบบแนวคิดว่าคือผ่อนไประยะยาวเนี่ยแล้วก็มูลค่าของที่อยู่อาศัยเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
อืม
แต่จริงๆถ้าคุณผู้ชมไปดูเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าตามแนวรถไฟฟ้าคอนโดเกิดใหม่มันเพิ่มขึ้นแล้วมันก็เลยเหมือนกับความต้องการมันมันมีน้อยกว่าจำนวนยูนิตอะค่ะคุณผู้ชม
ใช่
มันก็เลยส่งผลทำให้คอนโดมิเนียมบางที่บางแห่งเนี่ยที่มันเกิดอยู่ก่อนแล้วอะราคามันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่หวังอะคือหมายถึงว่าซื้อ
อืม
สิบ ปีก่อนหน้าก็ราคานี้
อือฮึ
สิบ ปีถัดมาก็ราคาเดิมหรือบางทีมันราคาลดลงไปด้วยซ้ำซึ่งมันสวนทางกับอัตราดอกเบี้ยที่เราเนี่ยจะต้องจ่ายไป
อืม
ซึ่งบางทีเวลาเราผ่อนไปแต่ละเดือนนะคุณผู้ชมคือเงินต้นเนี่ยมันหักนิดเดียวที่เหลือเป็นดอกเบี้ยหมดเลยซึ่งถามว่าอ่ะแล้วทำไมเราต้องผ่อนเท่าเดิมล่ะแต่ถ้าดูจากภาวะเศรษฐกิจอะก็ไม่มีใครที่จะคือมีเงินมากพอที่จะไปโปะหรอกในช่วงเวลาแบบนี้นะคะบางคนก็อาจจะบอกว่าคืออาจจะเช่าดีกว่าถ้าเกิดให้เช่าระยะยาวได้เนี่ยยิ่งดีนะเออเนี่ย
อืม อืม ตอนนี้เรียกว่าต้องถามคุณผู้ชมว่า คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับ
อืม
วิธีการในแบบนี้นะคะ ยังเปลี่ยนใจไหม แอบเปลี่ยนใจไหม พอฟังแล้วแอบเปลี่ยนใจไหมกับการที่ว่า เอ่อ จะเป็นพยายาม พยายามที่จะเป็นเจ้าของเนาะ
อืม
ได้ ได้ ได้กรรมสิทธิ์กับพยายามที่จะ เอ่อ เลือกสิ่งที่ต้องการเอาเท่าที่มี แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้อง เอ่อ ส่งต่อไปให้ใคร ก็อาจจะมองแนวทางนี้ได้
เออ
เรียกว่าเป็นแนวทางที่มาเสริมกัน คือไม่ใช่ว่าหมายความว่าตัดวงจรไปเลยนะว่า
อืม
เอ่อ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไม่ต้องมาสร้างที่อยู่อาศัยแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือก็ ก็ให้สร้างเท่าที่ความต้องการมันมี แต่ตัวเนี้ยก็เป็นตัวที่จะไปทำให้สมดุลหรือว่ามันไม่ล้น ไม่ล้นตลาด แล้วก็ไม่เป็นปัญหาว่า เออ ตกลงมันถูกมันแพงไป หรือว่ามันเหลือขายแล้วก็ต้องออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลมาช่วยอุ้ม
เออมันอาจจะแบบว่ามันมีจะมันมันจะมีแนวทางใหม่ที่ทำที่แนวทางไหนไหมที่ทำให้การใช้ชีวิตของเรามันไม่ได้ยากหรือว่าซับซ้อนมากขึ้นในช่วงเวลาแบบนี้อย่างเงี้ยอย่างอสังหาริมทรัพย์เองผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เองก็คือจะต้องมีการศึกษาข้อมูลแล้วก็ตัวเลขบ้านว่างที่เรานำเสนอไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะมีเอฟเฟกต์ต่อการเดินหน้าพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของบรรดาบริษัทอสังหาริมทรัพย์ด้วยอย่างนี้นะคุณผู้ชมแต่ว่าก็เป็นประมาณนี้แต่ว่าคือไม่แน่ใจว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับอสังหาริมทรัพย์ในบ้านเรานะคะดังนั้นก็ต้องตามกันต่อเพราะว่าธุรกิจนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่โอบอุ้มเศรษฐกิจไทยอยู่เหมือนกันนะ
ตลอดเวลา <chuckles> เออ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เออเขา เขาคิดไว้ประมาณสักเท่าไรนะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซ็นต์
อืม
ของ จี ดี พี นะคะ ถือว่าเป็น sector ที่ใหญ่มากๆเลย เอาใจช่วยทั้งทางผู้ประกอบการ ทั้งคนที่มีอยากมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง ว่าจะเลือกวิธีไหนจะเช่าไหมจะหาซื้อหรือยังไงในภาวะตอนนี้นะคะ
อืม
เอาละหมดเวลาแล้วสำหรับ Turning Point ในวันนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนละกัน
ค่ะ
ค่ะ เจอกันใหม่พฤหัสบดีหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ